แล้วค่อยลงมาถ่ายเหรอ
น้ำฝนตอนนี้เราถึงไหนแล้วคะ
ถึงแล้วค่ะหมู่บ้านฝรั่งเศ
บ้าน
ส
พี่จี้ฟราง
ฝรั่งเศสตุรกี นะครับ เอาไว้ถ่ายทำละครซีรีส์หนังต่างๆนะ
นะคะ นี่คือลูก
นี่ตรงนี้ตรงนี้
จ๊ะ
เราจะมีไกด์นำทางนะคะ โดยจะมีน้ำฝนกับคุณหนุ่มอันนี้คือเพื่อนร่วมไกด์ของเรานะคะ
อยากถามเรื่องดาราถามพี่หนุ่มได้ พี่หยกเจอคิมยองจุนมาแล้ว หน้าตาเลยเชยมาก
จริงเหรอ ทำไมในละครเขาหล่อจัง
เขาเป็นโมมาใหม่
คิมฮยองจุงเนี่ยนะคะ
เขาทำหน้าใหม่ค่ะอาจจมูกใหม่
อืม อืม
เชิญจ้ะ
โหเดินขึ้นเหรอเนี่ย อันนี้ก็เป็นไกด์อีกท่านหนึ่งของเรานะคะ อันนี้ลูกไกด์ค่ะ สวย ลูกไก่ลูกไก่ เขามีการแสดงอะไรไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะ
โอเค
โอ้โห
เป็นตู้ดนตรีไง เวลาหมุนไป
เออ
มันก็จะเป็นเพลง
เขาเรียกว่าเป็นตู้ดนตรีนะคะนี่หมุนใหญ่เลย คนดูเยอะมากเลยค่ะ
เหมือนที่ฝรั่งเศสจริงๆอ่ะ
คนดูเยอะมากเลยค่ะ
ก็อย่างนี้นะเราสามารถไปชมได้เลยบ้านหลังไหนก็แล้วแต่นะครับ เยี่ยมชมเองเลยนะครับ จะเข้าหลังไหนก็ได้
เข้าห้องน้ำไหม
ฝนจะเข้าไหมอย่าเข้าไป
ยังอ่ะ ยังไม่กด
ซ้ายมือ.